คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
จ้า นี่กลับมาเบิ่งย้อนหลังนะจ๊ะ แนวทางโค้งสุดท้ายของพี่หลิวนะคะ วันนี้นะคะ ก็วิ่ง 6 วิ่ง 8 นะคะ 6 0 6 4 นะคะ แต่ว่าบ่ได้จับ 6 5 5 6 นะจ๊ะ คือเป็นรูดนะคะ รูดนะคะ แล้วก็ 8 ก็มีเลย คือเข่าอยู่จ้ะ เข่าแบบวิ่งรูดนะคะ ถ้าจับคู่หมดนะคะ แต่วิ่ง 6 วิ่ง 8 เข้านะคะ เราไปตามต่อกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า FC ที่น่ารัก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ แนวทางนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องนะคะคำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ผลลาวพัฒนาวันที่ 10 ก็ได้ออก 559 45 ล่าง 84 ล่างนะคะ พี่หลิวก็ให้วิ่งอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรโค้งสุดท้ายก็วิ่ง 6 วิ่ง 8 นะคะ เข้า 8 เพราะว่าจับคู่ จับบ่ได้จับหาใส่เนาะจับบ่ได้จับ4ใส่นะ เป็นเลขวิ่งเข่าเนาะพี่น้องจ๋าทั้ง 8 ทั้ง 6 นะคะ หามาดีเหลือเกินเนาะจ้ะงวดที่แล้วก็59งวดนี้ก็56เนาะค่ะตัวเดียวกันออกตัวเก่าเนาะพี่น้องจ้านะคะจวดจัดฟาดบึ่มต่อกันเล่นนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่หลิวก็ให้นี่เป็นแนวทางสูตรนะคะ สูตรเด่น 6 7 8 นะคะ มี 6 5 6 6 6 7 นะคะ แล้วก็มี 7 5 7 6 7 7 นะคะ 8 5 8 6 8 7 นะคะ แนวทางนะคะ ขอบคุณแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 12 พฤศจิกายน 64 นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดแจ้ง กด กระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากติดตามช่องแม่หลิว พารวยด้วยนะคะ เพราะว่าลงฮานอยไว้ช่องแม่หลิวพารวยนะคะฮานอยก็ปังทุกวันนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ